เมื่อโอกาสมาถึง ผู้ที่ไม่กล้าเสี่ยง ก็เป็นได้แค่เพียง คนธรรมดาสามัญไปตลอดกาล เคยมีคนกล่าวไว้ว่าความเสี่ยงนั้นคือสรรพนามของความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เรามาดูว่าวิธีคิดของชนชาติยิวเนี่ยนะครับที่มองเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่าการรักษาความมุ่งมั่นและความหวังไว้เมื่อต้องตกอยู่ในสภาพที่ลำบากเนี่ยนะครับย่อมเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่การอดทนนะต่อแรงกดดันและก็ความยากลำบากเนี่ยเพื่อรอคอยโอกาสยิ่งเอ่อเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งกว่านะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยของชนชาติยิวเนี่ยเขาเคยสอนเอาไว้ว่านะครับชะตาชีวิตเนี่ยมักจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อโอกาสมาถึงนะครับแต่เราเนี่ยอาจจะคว้าโอกาสเนี่ยไว้ได้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ยนะครับเอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับ เขายังสอนต่อไปอีกว่าเพราะความสำเร็จหรือความล้มเหลวเนี่ยนะล้วนแต่ไม่อาจจะคาดเดาได้ทั้งสิ้นนะครับการลงมือทำเนี่ยเท่ากับการเสี่ยง และการลงมือทำเนี่ยในขณะที่ไม่อาจจะแน่ใจได้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยก็ยิ่งมีความเสี่ยงอยู่มากนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็นะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงหรือว่าภาวะอึดอัดคับข้องใจเนี่ย เราควรจะทำอย่างไรนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจเนาะบางทีเนี่ยผมก็เผชิญกับเรื่องราวพันนี้อยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเราค่อยๆติดตามนะผู้เฒ่าผู้แก่ที่ มีประสบการณ์เนี่ยนะเขาจะได้มาแชร์ให้ฟังนะครับจากในหนังสือเล่มนี้นะครับในขณะที่ตกอยู่ในภาวะคับขันนั้นจะมีสิ่งที่เราสามารถควบคุมและใช้ประโยชน์ได้จากมันเนี่ยจำกัดนะครับมีข้อจำกัดอยู่มากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจึงดูเหมือนว่าเราเนี่ยต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเดิมพันเลยทีเดียวนะถ้าหากเราเนี่ยนะครับ ทำได้นะหรือว่าถ้าหากเราชนะเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากนะครับกับสิ่งที่เรา ได้ทุ่มเทแล้วก็เสี่ยงไปนะครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยพ่ายแพ้ก็จะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดสิ้นนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะรวมถึงการเสียในเรื่องของกำลังใจนะหรือว่า ความตั้งใจดีๆไปนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจนะ หลายๆครั้งเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเลือกที่จะละทิ้งโอกาสแต่คนที่กล้าหาญเนี่ยก็จะเลือกที่จะเสี่ยงเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่มากกว่านะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขอเพียงแค่เราเนี่ยรู้จักที่จะประเมิน ความสามารถและก็ความพร้อมในด้านต่างๆของตัวเราเองเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเสี่ยงอย่างไม่ลืมหูลืมตานะครับเราก็ควรจะลองเสี่ยงดูสักตั้งนะครับความเสี่ยงสูงเนี่ยหมายถึงเราก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงด้วยเช่นกันนะครับมีแต่คนที่กล้าเสี่ยงเท่านั้นเนี่ยได้รับผลนะหรือว่าได้รับความประสบความสำเร็จนั่นนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากับความเสี่ยงเนี่ยก็เป็นการฝึกฝนนะครับให้เราเนี่ยมีความกล้าเหนือผู้อื่นอีกด้วยนะและสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชนชาติยิวเนี่ยมันเป็นชนชาติที่มีความเป็นนักผจญภัยนะครับมาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่ในช่วงเวลาที่ยาวนานที่ผ่านมานั้นเนี่ยทั้งในประวัติศาสตร์ของตะวันออกและก็ตะวันตกเนี่ย คำว่านักผจญภัยเนี่ยล้วนแต่เป็นคำที่มีความหมายในแง่ลบคนอาจจะให้ค่าคำนี้เนี่ยในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคนักนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยทัศนคติของผู้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนก็ต่างตระหนักดีว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีความสำเร็จหรือความล้มเหลวอยู่ในนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับนะเพราะการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยให้สำเร็จเนี่ยย่อมจะเป็นองค์ประกอบที่ซับซ้อนนะครับมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายเนี่ยซับซ้อนนะครับอยู่ในชีวิตของเรานะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมัน อาจจะเกินสมองนะครับของคนเราเนี่ยที่จะควบคุมได้ทั้งหมดนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยทางเลือกทุกทางเนี่ยจึงมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับเพียงแต่จะมากหรือน้อยแตกต่างกันไปก็เท่านั้นเองนะครับการละครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับจริงๆก็นานนะนะประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับช่วงศตวรรษที่แปดสิบนะครับก็คือในศตวรรษที่สิบเก้านะคุณ ร็อกกี้เฟลเลอร์นะครับนะจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยเกิดข้อขัดแย้งอย่างรุนแรงกับผู้ถือหุ้นในประเด็นที่ว่าควรจะซื้อบ่อน้ำมันที่ลิมานะครับหรือไม่นะครับบ่อบ่อน้ำมันที่ลิมาเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำมันที่เพิ่งค้นพบใหม่นะครับแล้วก็อยู่บริเวณรอยต่อระหว่างภาคตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐโอไฮโอนะครับกับภาคตะวันออกของรัฐอินเดียนานะครับประเทศสหรัฐนะครับ น้ำมันดิบที่นั่นเนี่ยมีสารซัลเฟอร์แฝงอยู่ในปริมาณมากนะ ซึ่ง หลังจากเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นก๊าซไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนซัลเฟอร์นะครับ ที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่านะครับผู้คนเนี่ยมันก็ต่างเรียกไอ้น้ำมันนี้ว่ามันเป็นน้ำมันเปรี้ยวนะครับ ไม่มีบริษัทกลั่นน้ำมันเนี่ยบริษัทใดในสมัยนั้นเนี่ยนะครับยินดีที่จะซื้อน้ำมันดิบที่มีคุณภาพต่ำเช่นนี้นะครับนอกจากคุณร็อกกี้เฟลเลอร์นะตอนนั้นเนี่ยเขาก็แสดงความจำนงนะหรือว่าเจตจำนงว่าเฮ้ยฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อบ่อน้ำมันนั้นนะครับ คณะกรรมการบริษัทเนี่ยล้วนแล้วแต่เนี่ยพากันต่อต้านบอกเฮ้ยอย่าเอาไม่เอานะครับแม้กระทั่งบรรดาเนี่ยผู้ที่เป็นคนสนิทชิดเชื้อของเขาก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะครับเนื่องจากน้ำมันดิบชนิดนี้เนี่ยมันมีคุณภาพต่ำแล้วก็ขายได้ไม่ไม่ได้ราคานะครับมีมูลค่าที่มันต่ำมากนะครับถึงแม้จะมีปริมาณมากนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าควรจะกลั่นด้วยวิธีไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะคุณร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยก็เชื่อว่า จะต้องหาวิธีสกัด ซัลเฟอร์ออกไปได้เป็นอย่างแน่นอนนะครับท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ตัดสินใจใช้วิธีข่มขู่เออนะออกแนวมาเฟียนะครับข่มขู่ผู้ถือหุ้นนะครับ <laughs> แหมลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะครับข่มขู่ผู้ถือหุ้นนะครับโดยประกาศว่าเขานั้นนะยินดีที่จะเสี่ยงโดยไม่สนใจอะไรนะครับไม่สนสี่สนแปดแล้วนะครับนะจะต้องเสียอะไรบ้างเนี่ยก็ no สน no care นะและไม่มีใครสามารถขัดเขาได้ด้วยนะครับผมว่าเขาก็คงจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่แหละนะครับนะเรา ผู้ไม่เห็นด้วยก็จึงจำใจที่ว่าเออเอา เอาก็เอานะครับนะในที่สุดเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ย Standard Oil ก็ซื้อบ่อน้ำมันลิมาเนี่ยซึ่งเป็นบ่อน้ำมันดิบเนี่ยแห่งแรกของบริษัทมาด้วยราคาเพียง แปด ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับก็ถือได้ว่ามันอาจจะเป็นการขายที่ ราคาไม่สูงนักในยุคสมัยนั้นนะครับเพราะมันไม่มีใครเอานะครับนอกจากนั้นเนี่ยคุณร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยนะครับคุณร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยได้ทุ่มเงินถึง สองแสน ดอลลาร์เนี่ยเชิญตัวนักเคมีชาวยิวมาศึกษาหาวิธีการสกัดสารซัลเฟอร์ออกจากน้ำมันดิบนะครับแต่ศึกษาอยู่นานถึงสองปีก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราวนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ เหล่าคณะกรรมการบริษัทของเอ่อของเขาเนี่ยก็ล้วนแต่ลงความเห็นว่าโหเฮ้ย ช็อตนี้นี่ขาดทุนแน่นอนนะครับออกแนวเนี่ยนะส่ายหัวก็เป็นแถวๆนะครับแต่คุณร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะแล้วก็ในที่สุดเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ชาวยิวก็ หาหนทางนะครับสกัดสารซัลเฟอร์ออกจากน้ำมันได้นะครับในหลายปีถัดมาโอ้โหช่างน่ายินดีซะนี่กระไรนะครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้สะท้อนให้เห็นว่าคุณร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะแล้วก็มีความกล้าหาญที่จะเสี่ยงมากกว่านักลงทุนคนอื่นๆด้วยอีกเช่นกันนะครับในคัมภีร์โบราณของชนชาติยิวเนี่ยนะครับเขาได้สอนไว้ว่าเป็นไปไม่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะราบรื่นเสมอไปนะครับแต่การเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆนะครับแล้วก็มีเพียงแต่คนที่กล้าเท่านั้นเนี่ยที่จะเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ได้นะครับนะจึงจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีชนชาติใดในโลกเนี่ยที่สามารถเทียบเท่ากับชาวยิวในด้านนี้เทศกาลของชนเผ่าอื่นๆในโลกเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นการเฉลิมฉลองทั้งสิ้น ในขณะที่เทศกาลของชนชาติยิวเนี่ยส่วนมากเนี่ยกลับเป็นการรำลึกถึงความยากลำบากและความล้มเหลวที่พวกเขาเคยประสบพบเจอมาในอดีตนะครับ ในวันเทศกาลของทุกๆปีเนี่ยชาวยิวจะรำลึกถึงความล้มเหลวที่บรรพบุรุษเนี่ยได้เผชิญมาแล้วก็คอยกระตุ้นเตือนตนเองแล้วก็ปลอบขวัญตนเองให้สู้ต่อไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับจากภูมิปัญญาของชาวยิวที่ได้แนะนำแล้วก็สอนเรานะครับเขากล่าวไว้ว่า ความกล้าที่เหนือกว่าผู้อื่น การมองความเสี่ยงในแง่ที่ดี การรู้จักที่จะถอยเมื่อประสบปัญหาและมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะผลักดันให้ชาวยิวประสบความสำเร็จเหนือกว่าผู้อื่น แต่ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญอันดับแรกที่นักธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกให้ความสำคัญมากที่สุดยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตดูนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ